สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันในช่วงของการกินอีกแล้วนะ วันนี้จะมาลองกินนมในเซเว่นดูนะคะ คือจะบอกว่ามันมีนมหลายรสมาก แล้วเขาบอกว่าถ้ามาเกาหลีอะจะต้องโดนนมกล้วยให้ได้นะคะ อาจจะไม่ได้กินเยอะนะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ข้างนอกด้วยอะคือลองชิมไม่กี่รสพอนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปข้างนอกก่อนแล้ว
สีเขียวรสอะไรคะ
อันนี้เหรอ อันนี้
ไม่น้ำเขียวๆอะค่ะ
เขียวๆเหรอ อันนี้เหรอ
นั่นนะคะรสอะไรคะ
เมลอนปะมันไม่มีภาษาเลยอะอ่านไม่ออกว่ะ
อ่านไม่ออกเดี๋ยวเราต้องลองชิมนะ คะ
No no English ไม่มี English เลย นี่ไงมันมีสี
You can ask him นะ
เฮ้ย มันมี สี่รส
Chocolate chocolate
เอาแค่นี้พอเนาะ
yeah chocolate
นี่ไงอันนี้มี light เนาะโอเคนะสี่รสพอ
โอเค อ่ะ ไปจ่ายเงินค่ะ
ค่ะ ไม่อยากกินเลยเพิ่มเติมใช่ไหม
ไม่ค่ะพี่ลิกชิมคนเดียวค่ะ
อ้าวยูริไม่กินเหรอ
หนูไม่ต้องการเพิ่มความสูงค่ะ
เราก็ต้องรีบกินให้หมดเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีมื้อถือแล้วค่ะ
จ่ายเงินนะคะ กี่วอนคะ
3,900 วอนอ่ะ3,900 วอน
3,900 วอนเท่ากับเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนะ7
100 กว่าบาท
โอเค
โอเค เสร็จยังคะเสร็จแล้วถือถุงค่ะ ตังทอนค่ะ
Thank you
ไหนไป
ไปค่ะ เรามาชิมข้างนอกเลยค่ะ ข้างนอกสถานที่
กลับแล้ว
มามามา นี่นะคะ ตรงนี้เอ้ยแล้วเราไม่มีหลอดเหรอยูริอ๋อนี่ไงหลอด
โอเค กินเลย
อะค่ะ เราจะมาชิมรสแรกนะคะ
นั่นคือรส
ไม่รู้ว่ะมันมีแต่ภาษา มันมีแต่ภาษา
โชว์ให้กล้องดูหน่อยค่ะ
อันนี้ ไม่มีภาษาอังกฤษเลยอะชิมเลยแล้วกันได้รู้
ชิมเลยจะได้รู้ค่ะ รสอะไรคะ กินนานมาก
มันเหมือนเมลอนกับนมอ่ะ เคยกินในนี่ป่ะพิงซูเมลอนอารมณ์อย่างนั้นเลย
โอเคแสดงว่าคือเมลอน
อร่อย
ต่อไปค่ะ ชิมเจาะทีละอันแล้วก็วางกองไว้ค่ะ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
<laughs> นั่งเลยไหมคะนั่งนั่งนั่งกินหน้าร้านค่ะ
นั่งกินหน้าร้านค่ะ อันนี้คือเขาแบบว่า ให้เรามาทำผมนะคะแต่เรามาชิมอะไรกันตรงนี้คะ
โอเคค่ะ
นะเป็นสีเขียวนะจ๊ะ ก็ชิม
มีโลโก้เซเว่นด้วย เมลอนเหมือนกันปะ
เหมือนเมลอนกับนม <laughs> ทำไมรสชาติเหมือนกันเลยอะ
แต่ว่าสีไม่เหมือนกันโชว์อีกอันก่อนค่ะ อีกอัน
สีไม่เหมือนกัน
มันสีขาวแล้วก็อีกอันสีเขียวอันไหนเข้มข้นกว่ากันคะ
อันนี้เข้มข้นกว่า
อันนี้รู้สึกถึงเมลอนมากกว่า
ใช่ใช่อันนี้รู้สึกถึงความเป็นนมกว่า
อันนั้นจะเป็นแค่กลิ่น โอเค
แต่อร่อยทั้งคู่เลยนะ กินแล้วแบบโอเคเลยอะ
โอเคค่ะต่อค่ะ
ต่อค่ะ
ไม่ต้องใช้หลอดเปลืองค่ะหลอดเดียวกันก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ อันนี้นะมันเป็น สูตร light
หันผิดด้านค่ะภาษาเกาหลีอยู่ไหนคะ
light
โอเค
light light สีฟ้า
สูตร diet นั่นเอง
กินค่ะ
จืด ชัวร์
ใช่จืดแต่ว่าเป็นจืดที่แบบว่ายังมีความเป็นเมลอนแล้วก็มีความเป็นนมอยู่
ทำไมเป็นเมลอนกันหมดเลยอะปาก
นั่นน่ะดิ
ไม่อาจจะรู้สึกว่าเมลอนเพราะกินอย่างอื่นมา
ไม่รู้ดิแต่ว่าอร่อยแต่ว่ามันจืดจริงๆนะอันนี้เหมาะคนที่แบบว่าต้องการลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
โอเค next
เซ็กซี่เซ็กซี่
ต่อไปค่ะ
สุดท้ายอันนี้คงไม่ต้องเดากันเนาะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตองาดำหรือว่าเป็นงาดำทำไมเนี่ยงาดำชิมค่ะ
กินเลยค่ะ ผ่านค่ะ
เฮ้ยกาแฟว่ะ
อ้าว
กาแฟ
coffee not chocolate
เอ้ย เป็นกาแฟที่แบบ
<laughs> This is a coffee right
มันเป็นกาแฟที่
<laughs>
มันไม่ขมอ่ะแล้วก็ไม่ได้หวานแล้วก็มีความหอมของกาแฟใครเคยกินนี่ป่ะลูกอมยี่ห้อนะที่เป็นรสกาแฟอ่ะจำไม่ได้ละ
โอเค โกปิโก้
อารมณ์นั้นแหละคล้ายๆกันมาเลย
ค่ะ ชอบไหนคะ อ่ะ
ชอบอันไหนเหรอ
เรียงทุกอัน
เดี๋ยวนะอันนี้ดิ ชอบอันนี้ดิ ชอบอันนี้อันนี้มีความเป็นเมลอนดิชอบ เนี่ย
ชอบสีเขียวที่สุด
ชอบอันนี้สีเขียว ลองมาก็ชอบอันนี้ นะ
โอเค
ต่อมาก็ชอบกาแฟ อันอร่อยดิ
กาแฟ อันนั้นคือสุดท้ายเหรอคะ
สุดท้ายเลยมันจืดๆแต่ว่ามันก็กินได้
อ๋อมันสำหรับคนไดเอท
ใช่สำหรับคนไดเอทนะจ๊ะ
โอเคค่ะ แล้วไงต่อคะ
โอเควันนี้ก็มาชิมนอกสถานที่เรียบร้อยนะคะกินนมที่เซเว่นเกาหลีนะถ้าเกิดว่าใครมาเกาหลีก็อย่าลืมนะคะแวะมาหาลองชิมมาดูแล้วกันนะรู้สึกว่าเซเว่นบางสาขาจะมีหลายรสนะอันนี้มันมีแค่นี้เองมีไม่ค่อยเยอะนะ
ค่ะ โอเค
วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ